ขอบคุณมากนะครับผมโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ครับร้านซีนอลเรสเตอรองท์นะครับบรรยากาศของวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ ช่วงเย็นๆโพเพโพเพนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงน้ำลงนะครับ แล้วก็มีแขกผู้มีเกียรตินะครับเข้ามาใช้บริการเยอะแยะเลยนะครับในวันนี้ เด็กเล็กเด็กน้อยก็เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของบาร์น้ำนะครับ บาร์น้ำตรงนี้แล้วก็ จะมีของ ที่นั่งริมหาดนะครับ ตรงนี้ที่นั่งริมหาด อันนี้ แล้วก็วันนี้ก็มีพิเศษนะครับก็คือมีดนตรีสดนะครับ นำโดยคุณจอมนะครับ วันนี้นะครับ เป็นดนตรีไพเราะมากนะครับ แล้วนี่ก็เป็นส่วนของห้องจัดเลี้ยงนะครับ สามารถ รองรับได้นะครับ เรียกว่าประมาณ 30 กว่าที่นะครับ30 กว่าที่นั่งนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศในส่วนของภายในร้านหลังร้านนะครับ แล้วก็ยังมี ส่วนของ ด้านหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าร้านดีกว่านะครับ อันนี้พี่เลาะนะครับบริหารงานโดยพี่เลาะนะครับ <laughs> อันนี้นะครับส่วนลานจอดรถกว้างขวางนะครับ สบายนะครับ ฝั่งนู้นก็ยังจอดได้นะครับ แล้วก็ ที่จุดเช็คอินนะครับ หลายจุดนะครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศยังเป็นธรรมชาตินะครับ หลาย ๆ อย่างที่เราทำอยู่นี่เป็นธรรมชาตินะครับเรียกว่า ไม่ทำลายบรรยากาศของหาดทรายนะครับ ที่มีอยู่ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวพาไปพบกับคุณจอมหน่อยครับ <laughs> กำลังพลิ้วเลยนะครับกำลังพลิ้วเลย <laughs> บรรยากาศดีนะครับกับดนตรีตรงนี้นะครับ
ไหนก็รอเธอ ขอบคุณช่างกล้องด้วยแล้วกันนะครับผม
อ๋อ ยังรอนะครับ <laughs> คุณจอมครับคุณจอม อันนี้ครับ
ก็ นะครับฟังเพลงรักๆกันแล้วสู่ร่วมงานเพลงรักๆกันต่อแล้วกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งนะครับในบริเวณริมหาดนะครับ นี่พาไปดูนะครับ แล้วก็มีอีกหลายจุดนะครับ ตอนนี้ร้านกว้างขวางมากเลยนะครับ ส่วนของสนามเด็กเล่นก็มีนะครับ อันนี้เป็นส่วนของโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ เป็นลานโต๊ะญี่ปุ่น สามารถ จัดสังสรรค์เลี้ยงแบบครอบครัวนะครับ ลานญี่ปุ่นเขาเรียกว่าลานญี่ปุ่นนะครับ <laughs> แล้วก็มี สนามเด็กเล่นนะครับ อันนี้สนามเด็กเล่นนะครับ อันนี้โหเครื่องเล่นเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็เป็นส่วนของครัวนะครับ บริการน้ำดื่มนะครับบริการ เครื่องดื่ม soft drink นะครับ แล้วก็อาหารนะครับ แล้วก็มีไอศครีมด้วยนะครับ ถูกใจหนูๆแน่นะครับ พามาที่นี่ครับกับร้านซีนอลเรสเตอรองท์นะครับ อยู่ใกล้ๆแค่ประมาณสัก 20 นาทีนะครับ จากในตัวเมืองจาก จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ ทะเลเราเนี่ย สวยมากนะครับที่นี่ ฮะ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ